สนับสนุนโดย Hilux Revo Z Edition หน้าใหม่อารยธรรมแสบ Z ให้โลกเห็น
เฮ้ยเอาลูกนี้ได้ไหมครูเนี่ย เอาหอยไปดิมะพูดลูกนี้สวยด้วยเนี่ย อาจจะรู้จักกันมาเคยเห็นแล้วแหละเคยได้ยิน
ใช่แต่ไม่เคย
ผมก็เคยได้ยินแต่ไม่เคยเห็นไม่เคยกิน
ใช่ ใช่
ครั้งนี้ขอลองหน่อยมะพูด
ให้ผมสอยใช่ไหม
พูดสมจริงอ่ะครูไหนครับ
ให้ผมปีนหรือให้ผมสอยผม
ครูจะปีนเหรอครับต้นขนาดนี้ คือลูกมันต้องยังไงครับเหลืองๆเหรอครับ
ถ้าเขียวๆก็จะทานไม่ได้ยางจะเยอะ
อ๋อ ว้าวโอ้เสียดาย
ถ้าเหลืองนี่จะหวานมาก
นี่คือได้เลยครับ
ได้แล้วครับ
อู้
ไม่เป็นไรครับ
นี่คือ
ลูกเหลืองน่าอร่อยแล้ว
อันนี้คืออร่อยแล้ว
ใช่ถ้าลูกเขียวก็อาจจะมีเปรี้ยวนิด
นี่ มะพูด พูดทำไม พูดทำไม <laughs> ลูกมันแปลกมากเลยครับลูกมันไม่เหมือนแบบ ลูกมันเหมือนลูกอะไรก็ไม่รู้ครับ
อันนี้คือเรียกว่า ใกล้จะหมดต้นแล้วลูกจะเล็กแล้ว
ครับ
ตอนแรกเขาออกมาแรกๆลูกจะโตกว่านี้โตแบบอย่างนี้เลย
ลูกใหญ่ใหญ่กว่านี้
อันนี้คือเล็ก กินมาก เป็นยาระบาย
ครับ
กินน้อยเป็นยาถ่าย
อันนี้คือไม่ได้ขู่นะคือเรื่องจริงเลยครับ
ลูกหนึ่งกำลังดี
งั้นไม่กินได้
นี่แหละครับมะพูดเหลืองอมส้มสวยแบบนี้เป็นผลไม้โบราณที่หากินได้ยากแล้วนะครับตอนนี้คนรุ่นใหม่อย่างผมเคยแต่ได้ยินแล้วก็จะเป็นครั้งแรกที่จะได้ชิมด้วยเพราะไม่ค่อยมีคนนิยมปลูกกันแล้วแต่ก็ยังมีบ้างครับสำหรับคนที่อนุรักษ์พันไม้โบราณ
กินมากเป็นยาถ่ายกินน้อยเป็นยาระบายครูบอกแบบนี้งั้นผมให้ครูกินก่อน <laughs> ครูเล่นครับลองชิมนะครับ มัน ฉ่ำๆอมเปรี้ยวอมหวาน เปรี้ยว
รสชาติรวมๆแล้วหวานอมเปรี้ยวกำลังดีอร่อยเฉพาะตัว
ความเชื่อไงนะครู
ความเชื่อคือว่าถ้าเด็กไม่พูด ได้กินมะพูดแล้วจะพูดได้ น่าจะมีข้อมูลในอ่านเรื่องมะพูดเก่าๆคนเก่าๆเขียนไว้นะน่าจะเป็นอย่างนี้เลย
ครับ และอย่างนี้คนเขาไม่ขอครูกันเยอะเลยครับเนี่ย
ขอเยอะแต่หมดแล้วนะครับไม่ต้องขอแล้วนะครับ
ที่สวนครูโยมีพันไม้โบราณเยอะมากครับรวบรวมไว้ตั้งแต่รุ่นพ่อต่อด้วยรุ่นลูกพี่ชายพี่สาวก็ชอบปลูกต้นไม้เลยเห็นช่องทางวางแผนไว้หลังเกษียณอายุรวมพันไม้แปลกจำหน่าย
มนุษย์เงินเดือนนะตอนทำงานก็หาอะไรก็ได้ที่เป็นหลักที่เราถนัด ไว้ก่อนพอเราเกษียณปุ๊บ สิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะส่งผลในบั้นปลายหลังเกษียณกับชีวิตได้ทำ YouTube ช่องคุโยลูกชาวสวนก็ติดตามกันได้นะครับ
ตะลุยต่อยอดสวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ